เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2025 หัวข้อ คำอธิษฐานของขันทีชาวเอธิโอเปีย ข้อพระคำหลัก กิจการ บทที่ 8 ข้อที่ 35 35 ฟีลิปจึงเริ่มเล่าโดยตั้งต้นจากพระคัมภีร์ตอนนั้น ท่านประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูกับขันทีผู้นั้น อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ 8 ข้อที่ 27 ถึง 39 27 ฟีลิปก็ลุกไป และนี่แน่ มีขันทีชาวเอธิโอปคนหนึ่ง เป็นข้าราชการของพระนางคานดาสีพระราชินีของชาวเอธิโอป และเป็นนายคลังทรัพย์ทั้งหมดของพระราชินีองค์นั้น ท่านมานมัสการที่กรุงเยรูซาเล็ม 28 ขณะนั่งรถม้ากลับไปนั้น ท่านกำลังอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะอยู่ 29 พระวิญญาณตรัสสั่งฟีลิปว่า จงเข้าไปชิดรถม้าคันนั้นเถิด 30 ฟีลิปจึงวิ่งเข้าไปใกล้ และได้ยินท่านอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ จึงถามว่า ท่านเข้าใจสิ่งที่อ่านหรือไม่ 31 ขันทีจึงตอบว่า ถ้าไม่มีใครอธิบาย จะเข้าใจได้อย่างไร ท่านจึงเชิญฟีลิปขึ้นไปนั่งบนรถม้ากับท่าน 32 พระคัมภีร์ตอนที่ท่านอ่านอยู่นั้นคือข้อเหล่านี้ ท่านถูกนำไปฆ่าเหมือนอย่างแกะ ลูกแกะนิ่งอยู่ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันอย่างไร ท่านก็ไม่ปริปากของท่านอย่างนั้น 33 ในเวลาที่ท่านถูกเหยียดหยาม ท่านไม่ได้รับความยุติธรรม ใครจะเล่าถึงเชื้อสายของท่าน เพราะชีวิตของท่านถูกตัดขาดจากแผ่นดินโลก 34 ขันทีจึงถามฟีลิปว่า สิ่งที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวนี้เล็งถึงใคร เล็งถึงตัวท่านเอง หรือเล็งถึงคนอื่น ขอบอกข้าพเจ้าเถิด 35 ฟีลิปจึงเริ่มเล่าโดยตั้งต้นจากพระคัมภีร์ตอนนั้น ท่านประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูกับขันทีผู้นั้น 36 ขณะกำลังเดินทางไปก็มาถึงที่ที่มีน้ำแห่งหนึ่ง ขันทีจึงบอกว่า นี่แน่ ที่นี่มีน้ำ มีอะไรขัดข้องไม่ให้ข้าพเจ้ารับบัพติศมา 37 ฟีลิปจึงตอบว่า ถ้าท่านเต็มใจเชื่อท่านก็รับได้ ขันทีจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า 38 แล้วท่านจึงสั่งให้หยุดรถ คนทั้งสองก็ลงไปในน้ำทั้งฟีลิปกับขันที ฟีลิปให้ท่านรับบัพติศมา 39 เมื่อท่านทั้งสองขึ้นจากน้ำแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับฟีลิปไป และขันทีคนนั้นไม่ได้เห็นท่านอีก จึงเดินทางต่อไปด้วยความยินดี เนื้อหา ข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่ทำให้ผมกลัวมากคือ 2 โครินธ์ บทที่ 3 ข้อที่ 6 บอกเราเกี่ยวกับประสิทธิผลของพระวจนะของพระเจ้า 6 ผู้ประทานให้เราสามารถเป็นผู้ปรนนิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่ ที่ไม่ใช่เป็นไปตามตัวอักษรที่เขียนไว้แต่เป็นไปตามพระวิญญาณ ด้วยว่าตัวอักษรที่เขียนไว้นั้นทำให้ตาย แต่พระวิญญาณประทานชีวิต พระคัมภีร์กล่าวว่าตัวอักษรนั้นฆ่าคน แต่พระวิญญาณนั้นประทานชีวิต นั่นหมายความว่าบางคนอาจอ่านพระคัมภีร์แล้วพลาดไป แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ประทานชีวิตให้กับสิ่งที่เราอ่านในพระคัมภีร์ เพื่อที่พระองค์จะสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ขันทีชาวเอธิโอเปียเป็นผู้กลับใจบังเกิดใหม่ ท่านอธิษฐานขอความเข้าใจขณะอ่านหนังสืออิสยาห์ แม้จะมีตำแหน่งและอำนาจ แต่ท่านก็ต้องการความเข้าใจทางจิตวิญญาณ ท่านตระหนักถึงความจำเป็นในการเข้าใจพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น จึงอธิษฐานขอความกระจ่างแจ้งด้วยความถ่อมตน ขันทีมีใจที่พร้อมจะรับการสั่งสอนและปรารถนาที่จะเติบโตในความรู้และความเชื่อ ท่านอนุชนที่รักของผม ท่านอธิษฐานขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดเผยความจริงของพระคัมภีร์แก่ท่าน หรือท่านเพียงอ่านและอธิบายพระคัมภีร์ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ บางคนตีความพระคัมภีร์ไม่ถูกต้องตามประสบการณ์ สภาพแวดล้อม หรือวัฒนธรรมของพวกเขา โปรดอย่าเข้าร่วมกับพวกเขา ประเด็นสำคัญ ขอให้พระเจ้าช่วยให้ท่านเข้าใจพระวจนะของพระองค์ก่อนที่ท่านจะอ่าน